สวัสดีครับ FC วัชระครับผม วงการ ลูกหมากรถไถจะต้องสะเทือนนะครับ ลองว่าไปนั่นครับ นี่ครับลูกหมากแหลกครับลูกหมากแหลกสร้างใหม่นะครับเป็นเกลียวนะครับ ลูกหมากแหลกเป็นเกลียวนี่ครับเนี่ย แล้วก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจะทำไงทีนี้ก็เป็นชุดซ่อมใช่ไหมฮะชุดซ่อม คนเดียวนะครับ ชุดซ่อมแล้วก็ใส่ชุดซ่อมไปอย่างนี้นะฮะ แล้วกดลงนี่สาธิตให้ดูนะฮะชุดซ่อมก็เป็นอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ เนี่ยจะเป็นรูปนี้ใส่เข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ นี่สาธิตให้ดูนะครับสาธิตให้ดู แล้วก็เป็น ชุดซ่อมบน ชุดซ่อมบนนะฮะนี่ก็เป็นอย่างนี้ เป็นเกลียวใส่ไปเลยฟึบ ขันเลยขันเลยขันเลยแล้วก็ใช้เบอร์14นะฮะ14ขัน14ขันแน่น นะอึ๊บ อึ๊บ14ขันแน่นนะครับ ฮึบโอเค นี่ก็เรียบร้อยแล้วมาเช็คกัน แน่นแค่ไหน อ้าวเดี๋ยวหล่นเลย มีใครจับกล้องให้คนเดียว ฮะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วนี่กลับแล้วฮะนี่ โอ้โหสุดยอด เห็นฮะ นี่ นี่ฮะองศาเหลือกินเลยนี่ สบาย ไม่ต้องกลัวเลยเนียนอย่างเนียน นี่ ลูกหมากแหลกนะครับลูกหมากแหลกช่วงชักอะไรได้เท่าเดิมหมดนะครับ เนี่ยเนียนปึ๊กเลยสบายมากเลย โอเคนะครับขอบคุณมากครับผม